สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ รายการหลอกหลอนสยองขวัญก็กลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอเสนอตอน ร่างทรงเรียกวิญญาณ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมประสบมาด้วยตนเองนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อราวๆสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลานชายของผม ตอนนั้นก็คงอายุราวๆสัก สิบหกสิบเจ็ด ปีเห็นจะได้ วันหนึ่งเวลากลางวัน มันเป็นช่วงฤดูแล้งที่อากาศร้อนอบอ้าว หลานชายของผมคนนี้ก็นั่งดื่มสุรากับเพื่อนสองคน จนกระทั่งเมาได้ที่ เขากับเพื่อนจึงชวนกันไปเล่นน้ำที่ลำห้วยแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเวิ้งน้ำที่กว้างและก็ลึก ขนาดลำไม้ไผ่เป็นลำ ยังยังไม่ถึง แถวบ้านผมเรียกว่าวัง บริเวณนั้นมีต้นยางใหญ่ขึ้นโดยรอบตลิ่ง และมันก็เป็นเขตของวัดแห่งหนึ่งด้วย ทั้งสองคนพายเรือหาปลาของชาวบ้านที่อยู่ ที่จอดอยู่บริเวณนั้น เล่นกันอย่างสนุกสนาน ทั้งกระโดดน้ำว่ายน้ำไปมาอยู่บริเวณวังนั้น นานโขทีเดียว ต่อมาเพื่อนอีกคนที่ไปด้วยกันก็รู้สึกว่าหนาวและก็เหนื่อย จึงขึ้นไปยืนคอยอยู่บนฝั่ง ส่วนหลานชายของผมก็ยังคงสนุกกับการพายเรือ และกระโดดน้ำเล่นอยู่เพียงผู้เดียว เพื่อนของเขาก็เรียกให้ขึ้นจากน้ำเพื่อกลับบ้าน แต่เขาก็ขอเพื่อนได้เล่นอีกสักหน่อย ขอกระโดดน้ำอีกสักหนเดียว แล้วเขาก็กระโดดพุ่งแหลนลงไปในลำน้ำนั้นอีกครั้ง และแล้วเขาก็ไม่โผล่จากน้ำอีกเลย เมื่อเพื่อนเห็นเช่นนั้น ก็รีบวิ่งเข้าไปในวัดเรียกพระให้ออกมาช่วยกันงมหาร่างของเขา แต่ก็ไม่มีใครพบร่างของเขาเลย ญาติพี่น้องทราบต่างก็พากันเร่งรีบมาช่วยงมหาร่างของเขาอยู่นานหลายชั่วโมง จนในที่สุดก็พบร่างอันไร้วิญญาณของเขาจมน้ำตายเสียแล้ว งานศพของเขาญาติพี่น้องต่างก็เสียใจและเศร้าหมอง เพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวนี้ และหลังจากงานเผาศพผ่านไป รุ่งเช้าก็จะต้องเก็บอัฐิของผู้ตายและทำบุญตักบาตรที่บ้านในวันถัดมา และในช่วงเย็นของคืนนี้ พี่เขยและพี่สาวผมก็ได้ไปเชิญร่างทรงมาเพื่อติดต่อกับวิญญาณของหลานชายที่ตาย เชิญมาเพื่อไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ หลังจากเผาศพของเขาไปแล้ว ซึ่งเป็นความเชื่อของคนในชุมชนของผม จะนิยมลงทรง เพื่อถามข่าวจากวิญญาณนี้ คืนนี้มีญาติญาติและเพื่อนบ้านใกล้เคียงจำนวนมากมาคอยฟังการลงทรง จากร่างทรงเพื่อเรียกวิญญาณของเขา ร่างทรงเป็นผู้หญิงอายุเกือบห้าสิบปีเห็นจะได้ เขามาถึงเกือบหนึ่งทุ่ม เขาก็จัดเตรียมเครื่องบูชาอะไรต่างๆนานาจนเสร็จ และพร้อมที่จะลงมือทำพิธีเรียกวิญญาณ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ร่างทรงเขาก็บอกให้คนที่นั่งขวางประตู หลบออกไป เพื่อให้มีที่ว่างพอเป็นทางเดิน เพื่อให้วิญญาณของเขาเข้ามาหาร่างทรงได้ ได้เวลาแล้วร่างทรงก็ร่ายมนต์อะไรพึมพำอยู่อึดใจหนึ่ง แล้วกล่าวขึ้นว่า เขามาแล้วจะถามอะไรก็ถามมา พี่สาวของผมซึ่งเป็นแม่ของหลานผมที่เสียชีวิตก็เลยถามว่า เป็นยังไงบ้างตายไปแล้วขาดเหลืออะไรแม่จะทำบุญไปให้ ร่างทรงก็ตอบมาว่า อยากได้กางเกงในกับรองเท้า เพราะตอนนี้เขาไม่มีจะใส่ ผมก็รู้สึกงงๆว่าทำไมเขาไม่มีกางเกงในและรองเท้า เพราะปกติเวลาตายญาติจะต้องใส่กางเกงในและรองเท้าให้อยู่แล้ว ผมจึงถามพี่เขยจึงรู้ว่า ปกติเขาไม่เคยใส่กางเกงในแม้จะโตเป็นหนุ่มแล้วก็ตาม ตอนอาบน้ำศพก็เลยไม่ได้ใส่แต่ก็สวมกางเกงขายาวทับเข้าไปเลย ส่วนรองเท้าก็ลืมใส่ไว้ในโลงศพให้กับเขา หลังจากนั้นคนอื่นๆก็ถามว่าทำไมถึงไปตกน้ำตายทั้งๆที่ก็ว่ายน้ำเป็นอยู่ ร่างทรงก็เลยตอบว่า บริเวณวังน้ำที่เขาตายนั้นเป็นวังพญานาคอาศัยอยู่ วันนั้นเขาเห็นเด็กวัยรุ่นสองคนมาเล่นน้ำก็เกิดความรักความเมตตา จึงได้จับเอาตัวไปอยู่ด้วย ว่าจะจับเอาทั้งสองคน แต่อีกคนมันหนีไปได้ ญาติพี่น้องและผู้ที่มาร่วมพิธีต่างก็ถามสารทุกข์สุขดิบไปต่างๆนานา จนกระทั่งได้เวลาอันสมควร พิธีเรียกวิญญาณของร่างทรงก็ได้เสร็จสิ้นลง สำหรับเด็กหนุ่มคนนั้นที่รอดชีวิตมาได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปบวชเป็นเวลาหนึ่งพรรษา